7 ไร่ปลูกลำไยอยู่
7ไร่
170 ต้นลำไยนี่กี่ปีแล้วค่ะ
ใช่ 20 กว่าปี แต่ก่อนครับมันโทรมเพราะว่าใจไปเรื่อยเลยอะไรที่ว่าดีๆแล้วก็ไปซื้อมาใช้ตลอดเลย
ค่ะ น้องเห็นน้ำรอบทั้งสวนเนี่ยตอนที่พ่นสารไอเชิดเนี่ยใดกับน้ำเนี่ยค่ะ
อืม
ดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
น้องทรายทีมงานฟาดอาจารย์มนชัยกับยอดปุ๋ยวันนี้มาแอลสวนของอ้ายอย่างก็ค่ะ
เชิด บ้านหนองแซะตำบลห้วยทรายอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
สวนไอเชิดนี่ใจมาแล้วอยู่3 ปีก่อนมาทำสวนลำไยนี่ก็ใจยี่ห้ออื่นมาก่อน
3 ปี ใช้โหยี่ห้อไหนที่ว่าดีนี่คือไปซื้อมาใช้ตลอดเลยแต่ก็มันบดีอ๋อพอดีไอ้นบสวนข้างๆแนะนำแล้วก็ฟังรายการอาจารย์มนชัยจัด90เมกะเฮิรตซ์
ค่ะอ๋อค่ะ
ก็เลยเปลี่ยนใจมาใช้ปีแรกนี่คือใช้ไปเรื่อยเลยแล้วก็ต้นก็โทรมเกือบตายเลยเนี่ย <laughs> ฟังปูนนี่เกือบบรอดแล้ว
อ๋อ พอปีที่3นี่ก็คือใจครบสูตรเลยก็ค่ะ
ใช่ เริ่มตั้งแต่ปลดล็อกมาละ
เจ้า ตอนนี้ก็แนะนำใส่ยอดปุ๋ยสูตรหนึ่งพ่นฟาดปรับหัวเป็นฝอยได้เลยนะคะ
แล้วก็ อ๋อปุ๋ยนี่คือใส่ได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม เดี๋ยวจะซื้อมาใส่ละ
ค่ะแล้วตอนนี้ขอแนะนำอย่างคือเพื่อนฮ้องว่ามันเป็นช่วงดอกบานแล้วสวนไอเชิดคือทำพฤศจิกา
อืม พฤศจิกา
ขอแนะนำคือปรับ หัว พ่นนะคะพ่นแบบฝอย
เป็นไฟ
ใช่ค่ะพ่นทุก7 วันมาเกิน7 วันเพื่อที่มันจะต้องรอตัวแม่แต่ตะกี้น้องลองเดินแอลมันก็จะมีผึ้งมีอย่างมาเพื่อผสมเกสรแต่ว่าตัวแม่ก็เริ่มมาละแต่ว่าตัวผู้ของเรามันนักถ้าเราพ่นฟาดไปจะดึงให้มันควันมันเหนียวให้มันรอตัวแม่มาเพื่อผสมหน่วยมันจะได้นักกว่านี้
อืม อืม อืม
น้องเห็นน้ำรอบทั้งสวนเนี่ยตอนที่พ่นสารไอเชิดเนี่ยใดกับน้ำเนี่ยค่ะ
อืม อ๋อ บ่อน้ำเข้าเลย
อ๋อมันมีระบบเปิดกับปิดน้ำได้อ๋อ
ใช่ที่นี่นี่น้ำจะดี น้ำจะไหลแบบตลอดเลย
ค่ะ เจ้าแต่ลำไยอ่ะจริงๆอ่ะมันไม่ได้เป็นพืชที่ชอบน้ำขนาดนั้นแต่
อืม
ก็จะบ่ให้ดินแห้งเกินไปค่ะให้เชิดว่ามีระบบปิดน้ำน้องก็อยากให้แนะนำปิดบ้าง
อืม ใช่ <coughs> ปิดบ้าง
แต่ว่า
ไง
ของไอ้เชิดนี่ก็ดีค่ะมันเปิ้นฮ้องว่าเป็นลำไยที่ฮากมันจะลอยเนาะมันจะอยู่เปิ้นฮ้องว่าเป็
อืม
นหลังเตาเนี่ยมันก็เลยจะบ่เป็นหยังค่ะแต่ว่าน้ำมันมากเกินไปหรือว่าขังอย่างโซนปูนที่ตะกี้น้องเดินไปแอลถ้ามันเปิ้นฮ้องว่ามันแจะเกินไปหลายๆวัน
อืม อ๋อ
ฮากมันจะมีปัญหามันคล้ายๆเหมือนน้ำท่วมอ่ะพอฮากมีปัญหาปุ๊บตอนที่ดอกหน่วยมันจะสลัด
อืม เดี๋ยวต้องปิด
เอาตามซื่อมันกลัวตาย
เดี๋ยวต้องปิดน้ำ
ค่ะต้องปิดเพราะว่าโซนตองปูนมันต่ำกว่าโซนนี้หน่อยนะเปิ้นฮ้องว่าหลังเตามันบ่ค่อยสูงค่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
ใช่ เดี๋ยวต้องปิดเพราะว่าเนี่ย
ไอเชิดหูก็ถ้าสวนไอเชิดเนี่ยถ้ามีน้ำระบบนี้นะ
อืม
ใส่สารทางดิน
อืม
ลำไยจะตายเพราะมันมีน้ำคือพอมันไปใส่สารปุ๊บฮากมันก็จะยืนต้นตายทันทีแต่นี่โชคดีคือเขาพ่น
มีน้ำ อืม ใช่
พ่นมันก็จะไม่เกี่ยวกันมากเพราะว่าคือมันมีหลังเตา อันนี้ค่ะเพราะสวนลำไยของไอ้เชิดถึงจะมีน้ำ อันนี้คือมีน้ำตรงนี้นะคะ มีน้ำตรงนี้แล้วมันก็เปิ้ลก็จะมีเนินขึ้นเป็นหลังเตาจะมีเนินขึ้นเป็นหลังเตา
เป็นหลังเตา
เพราะลำไยมันเป็นรากลอยอยู่แล้วค่ะมันก็จะมามีผลค่ะ
เนี่ยดู ช่อ <laughs> มาเยอะเลย
ไอเชิดมีอย่างสอบถามได้นะคะมีอย่างสอบถามได้เลย นี่
ยังมีแมลงเนี่ยช่วงนี้พ่นได้ก่อน
ถ้ามีจริงๆพ่นจำเป็นต้องพ่น ถ้าบะอั้นแมลงมันก็จะลามแต่ถ้าถามลึกๆช่วงดอกบานถ้ามันบ่มีเขาก็บ่อยากให้พ่นค่ะ วันนี้น้องทรายได้มาเอาสวนก็ต้องขออนุญาตไอเชิดที่จะเอาไปลงเป็นความรู้ต่อสวนอื่นๆจ้ะ
ได้เลย
ผิดถูกจะได้ก็เอิ้นกันได้ถ้ามีอย่างก็สอบถามกันได้ตลอดเลยจ้าวันนี้ขอบคุณค่ะ
ได้เลย ยินดี สวัสดีครับ